ชมนิสสันนะครับ Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ฮะ เปลี่ยนกันชนใหม่นะครับของเดิมติดรถมาพร้อมกับสเกิร์ตนะครับแบบนี้ชนหมาแตกไปแล้วนะฝั่งโน้นฮะ นี่ฮะฝั่งนี้แตกไปแล้วนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับนี่ฮะ เต็มลำแบบนี้เลยนะครับ มี Daytime Running Light ให้ด้วยนะฮะซ้ายและขวา งานสวยๆนะฮะมีกิวด้านหน้าทั้งหมดกี่เส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เส้นนะครับ มีโลโก้นะครับแบบนี้ฮะ มีโลโก้ตรงนี้ให้ด้วยนะครับอันนี้เป็นกล้องนะฮะเข้าตำแหน่งเดิมเขานะฮะเป็นแบบยกชิ้น มีกิวนะฮะตัวนี้ฮะที่บอกเก้าเส้นแล้วก็มีช่องลมนะครับมีตะแกรงกันแมลงให้ด้วยพร้อมกับ Daytime Running Light ฝังในเส้นเลยนะครับแบบนี้ ใครที่ ใช้ Almera นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo สนใจที่จะ เปลี่ยนกันชนหน้านะครับแบบยกชิ้นแบบนี้ก็เชิญได้เลยนะครับ